ขอบคุณ
พี่พลครับเป็นยังไงบ้างครับแบบว่า
ครับ
งานละครเห็นแบบพี่พลจะแบบโผล่โผล่แบบ
แผ่วแล้วไม่เห็นมีใครจ้างเลย
ไม่ใช่แบบโผล่โผล่ไปแบบ
ไปโผล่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 นิดเดียวใครให้ไปโผล่ตอนเดียวก็ไป
ใช่ อืม
ครับนี่ไงเมื่อกี้พี่คิงไงไปของพี่คิงไงฉากเดียวอย่างเงี้ยก็ไป
เออ เออ แล้วจะได้เห็นแบบเต็มเต็มไหมครับหรือว่าใจพี่พลอยากรับเล่นไหมครับ
อืม อยาก
อืมแต่หลายๆคนอิงว่าพี่แบบไปทำอาหาร
ไม่ได้ไม่ ไม่ได้เลือกบท
ไปทำอาหารเป็นพิธีกรอย่างเงี้ยเขาก็เลยไม่รู้หรือเปล่าว่าพี่อาจจะพักเบรกงานละครหรือเปล่า
ฮะ ไม่เบรกไม่เบรกจริงๆก็เล่นก็เล่นล่าสุดก็เล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็ก็ยังเล่นอยู่แต่ก็คือต้องยอมรับว่าหนึ่ง ก็คือของพี่เองพี่จะไม่มี เอ่ออะไรอะไม่ได้ไม่มีค่ายไม่ได้มีช่องหรือไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเป็นแบบ
ครับ
นักแสดงอิสระที่ที่ มันอาจต้องมีคนคิดถึงเราจริงๆนะครับหรือว่าหรือว่าเอาจริงๆเราอาจจะเป็นตัวสองตัวสามที่เขาคิดถึงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ เออ มีแฟนๆเรียกร้องหรือมีคอมเมนต์แบบเรียกร้องอยากให้เราไป
มีแต่เอาจริงๆความรู้สึกของเรานะครับคือมีเหมือนเหมือน เหมือนแค่เป็นบทสนทนาที่เขาอยากจะบอกเราอะเมื่อไหร่จะเล่นอีกอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเล่นเราจะดูเหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ก็แต่ก็คือส่วนตัวก็คือถ้ามีคนชวนก็ก็ก็สนใจ
อ๋อ ขออนุญาตถามพี่พลห่างหายจากละครที่เป็นแบบเต็มๆเลยอย่างเงี้ยไปนานขนาดไหนอะครับพี่
เต็มเต็มนี่หมายถึงเล่นยาวๆ
เล่นเออไม่ได้เป็นแขกรับเชิญหรืออะไรอย่างเงี้ย
เอาอย่างนี้ถ้าเกิดล่าสุดก็คือมีมีดวงใจเทวพรหมที่เล่นแบบว่า
เป็นอ๋อ
เล่นในช่วงของที่เป็นใจพิสุทธิ์เล่นเยอะนิดหนึ่งแล้วที่เหลือก็ไปออกตึ๊ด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 
เออตึ๊ดอะไรอย่างเงี้ย
แล้วหลังจากดวงใจเทวพรหมก็มีช่องเจ็ด นิดนึงนะครับเอ่อ ไปเล่นเป็นพ่อน้องน้องไม้นะครับแล้วก็
ไหม
เอ่อ แล้วก็มีไปเล่นหมื่นฟ้าอะไรอะไรเนี่ยครับเป็นพ่อพ่อ น้องโทมัสอ่าครับ
กี่หมื่นฟ้า
กี่หมื่นฟ้า
อันนี้ย้อนถามเหมือนตอนแรกที่ที่คนบอกว่าเหมือนแบบว่าอยากเล่นอยากเล่นคือเรารู้สึกว่าคนไม่ได้แบบผู้จัดไม่ได้นึกถึงเราไหมหรือว่ามันห่างหายไปยังไงไหมคะ
พี่มีความรู้สึกว่านักแสดงเยอะ นะครับอีกอย่างหนึ่งเอาจริงๆเราไม่ใช่คนเล่นละครเก่งก็คือว่าเอาตัวรอดอะนะครับแล้วก็คือว่าถ้าเกิดเป็นบทอะไรที่ใกล้เคียงกับตัวเราเป็นแบบ อายุประมาณเราเป็นบทเรียบร้อยเป็นผู้บริหารเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็โอเคเพราะฉะนั้นถามถามพี่พี่ก็ คิดว่าตัวตายตัวแทนเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็คือว่าและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอาชีพของเราก็ไม่ได้นักแสดงอย่างเดียวด้วยเพราะฉะนั้นก็คือก็คนแทนเยอะแยะนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่มีใครคิดถึงเราหรือติดต่อเรามาก็ดีใจจะแย่อยู่แล้วนะครับ
พี่พลเห็นผลงานเพื่อนๆนักแสดงอย่างตัวพี่อ่ำพี่พาเมล่าไหมครับแบบว่าตอนนี้กับ
ของใครนะครับ
พี่อ่ำอมรินทร์อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม
โอ้ชอบมากเลยพี่อ่ำ
คือเราอยากได้เป็นบทจัดจ้านแบบนั้น
สมัยก่อนก็ชอบแกร้องเพลง
ใช่ไหม
เอาจริงๆบท เราก็ไม่รู้นะว่าเราเล่นได้หรือเปล่านะครับคือคือคือถ้าเกิดสมมติบทที่เป็นบทที่แรงๆหน่อยก็จะมีสามีเงินผ่อนที่เป็นเล่นเป็นเป็น เป็นพ่อ ของนางเอกนะครับอะไรอย่างเงี้ยก็ก็อันนั้นเราก็รู้สึกว่า
ครับ
ก็แรงแล้วสำหรับเรานะครับแต่ก็ มีอะไรเขาเอาจริงๆไม่ได้คิดอะไรมากมีอะไรเข้ามาก็เล่น
เหมือนช่วงนี้นักแสดงรุ่นใหญ่นักแสดงมากฝีมือจะแจ้งเกิดกันเยอะ
ฮะ
เหมือนกลับ
เหมือน
แจ้งเกิดเหรอเอากลับ
เหมือนกลับมาดัง
ใช่ใช่อะไร
มาเหรอครับ
อีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างเงี้ยเราอยากเป็นอย่างนั้นบ้างไหมครับ
อ๋อ
comeback
ก็ ให้ธรรมะจัดสรรแล้วกัน <laughs> ไม่รู้เหมือนกันครับ
แต่ว่าผู้จัดอะไรอย่างเงี้ยมีคุยบ้างไหมแบบว่ามียื่นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีไม่มี เอาจริงๆตอนนี้ก็คือไม่ได้มีคุยอะไรกับใครเลยถ้าคุยเล่นก็ทักทายในโซเชียลมีเดียอะไรทั่วไปแต่เรื่องงานเนี่ยพี่พลไม่มีตอนนี้ยังไม่มีอะไร
ครับ อย่างที่น้องเคยถามไปตอนแรกว่าเหมือนอาจจะคนจะเข้าใจผิดไหมพี่แบบว่าพี่เหมือนชื่นชอบในการ
จะไม่รับ
โอ้ย
ทำอาหารคนก็เลยคิดว่าไม่รับ
แล้ว
ไม่เข้าใจผิดหรอก
เออ
ว่างจะตาย <laughs> จริงๆแล้วงานอาหารทุกวันนี้ก็แบบว่าไม่ได้ไม่ได้แน่นอะไรเหมือนเมื่อก่อนด้วยสภาพเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือสปอนเซอร์มันก็มีลดลงบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเวลาก็มี
ครับ
ว่างขึ้นเยอะเอาอย่างนี้แล้วกันแต่ไม่ได้ว่างสนิทนะครับแต่ส่วนตัวก็คิดว่า
เออ
มันก็ดีนะเอาเอาจริงๆส่วนตัวหนึ่งด้านหนึ่งพี่พลก็รู้สึกว่าที่ผ่านมาคือเราทำงานค่อนข้างหนักเพราะฉะนั้นเราไม่มี เวลาหยุดเลยตอนนี้ช่วงนี้ก็มีเวลาให้ตัวเองบ้างก็โอเค
ครับ อ่านั้นออนผู้จัดเต็มที่เลยพี่
แอบแอบ
อะไรนะ
ออนผู้จัดได้เต็มที่เลยครับเผื่อเขาเห็นว่าวันนี้
อ้อนได้เต็มที่เลยเหรอโอ๊ยไม่ต้องอ้อนหรอก เพราะเดี๋ยวไปทำความเดือดร้อนให้เขาอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือถ้าเกิดสมมติเห็นว่ามีอะไร
คิดถึงกันอ่า
เหมาะสมคิดถึงอยากเจอกันก็ก็ happy นะครับครับ
อ่า
แอบแอบกลัวว่าเราจะค่อยๆหายไปอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะพอแบบเราไม่ค่อยได้กลับมาเล่น
ผม เอาจริงนะไม่กลัวเพราะมีความรู้สึกว่าตัวเองก็อายุเยอะแล้วห้าสิบกว่าแล้วปีนี้ห้าสิบสี่แล้ว
ครับ
อีกไม่นานก็ลงโลงแล้วไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ ย
คือ
ยังหล่ออยู่เลย
คือคือส่วนตัวพี่
แต่พี่พลยังหล่ออยู่
แบบนี้เลย
daddy เหรอ
คือให้ทุกอย่างมันไปตามอายุอ่ะเพราะเราก็รู้ว่าร่างกายเราก็ไม่เหมือนเดิม
ค่ะ
นะครับหมายถึงว่าในเรื่องของสุขภาพหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็คือที่ผ่านมาคือพี่ว่าเราใช้ตัวเองเยอะมากเกินไปนะครับถ้าไปย้อนไปประมาณสัก สิบปีก่อนเนี่ยทำงานเจ็ดวันต่อสัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยสมัยสมัยที่เราเริ่มทำอาหารที่ว่าวงการเชฟยังไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นตัวเลือกก็จะน้อยอะไรเงี้ยเวลามีอีเวนต์อาหารทีนึง แต่ละวันเนี่ยวิ่ง สามสี่ เวทีเดี๋ยวนี้ก็คือว่าแต่ละงานอีเวนต์หนึ่งเนี่ยก็มีไปสักหนึ่งเวทีอย่างเงี้ยคือมันน้อยลงเยอะมากเพราะฉะนั้น การที่มันน้อยลงในวันที่เรามีความรู้สึกว่าอายุเราก็เพิ่มขึ้นพี่รู้สึกว่าเราโชคดีในขณะที่อันหนึ่งก็คือว่าเราดันเป็นคนไม่ฟุ่มเฟือยนะครับแล้วก็ ที่เราเคยทำงานหาเงินอะไรอย่างเงี้ยครับโชคดีที่เก็บไว้
อ่า
นะครับไม่ค่อยใช้เท่าไหร่เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าวันนี้สมมุติเกิดอะไรขึ้นจริงๆแล้วเราต้องเกษียณนะครับ
ค่ะ
คือพี่คำนวณแล้วพี่อยู่ได้โดยไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้แต่อย่ามีอย่าอย่ามีภาระมานะเช่นอย่ามีใครมายืม
หมายถึงว่าอยู่ไปถึง เออ เออ เออ
หรืออย่ามีอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าธรรมชาติเราเราอาจจะโชคดีอย่างหนึ่งเอ่อครอบครัวเราเป็นครอบครัวใหญ่พี่เป็นพี่มีพี่น้องเก้าคน
ค่ะ อืม
เป็นคนสุดท้อง
อืม
พี่เงินน้อยที่สุดในบ้าน เรียกอย่างนี้แล้วกันเพราะว่าในในบ้านในบ้านนี่ก็คือว่า
น้อยของพี่นี่เท่าไหร่นะ
น้อยของพี่
ทุกคนเป็นเป็นนักธุรกิจหมด
อ๋อ
นะครับพอเขาเป็นนักธุรกิจหมดก็คือเอ่อ เอาอย่างนี้กันพี่ไม่พี่ไม่มีคนให้ห่วงที่ว่าเอ๊ะจะต้องไปห่วงเดี๋ยวพี่สาวพี่ชายต้องเก็บเงินคือแค่ดูแลตัวเองให้รอดอ่ะก็พอละนะครับถ้าเกิดวันหนึ่งขาดก็ไปขอที่บ้านแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะ
อ่าอ่า เออแต่เรียกแต่เรียกว่าพี่พลคืออยู่สบาย
พี่ก็เลยโชคดี
อยู่สบายจนถึงแปดสิบเก้าสิบได้เลยพี่
เรียกว่า
ได้ถึงอายุเท่า
พล
ถึงมะ
ไหร่คะ
ถึงอ่ะพี่พี่พลถึง
ถึงป่ะ ถึงเหรอ
ถึง
โอเคถึงไปด้วยกันแล้วกันก็ก็คือ
ถึงนะคะเออ
พี่พี่มีความรู้สึกสุขภาพเป็นสิ่งที่แข็งแรงเอ้ยสิ่งสิ่งที่สำคัญนะครับเราก็อยากสุขภาพดีๆแข็งแรงแข็งแรงไปเรื่อยๆครับแต่ก็ไม่คิดอะไรมากอ่ะเราก็
อืม
ก็อยู่มันไปอยู่เฉยๆเขมรก็มาอย่างเงี้ย
ก็ยัง happy อ่า
งงไหมล่ะ
แล้วพี่พลเข้าเลย
ยังไงคะเรา
เออ
เข้าเข้าเลยพี่พล
ติดตามข่าว
เรื่อง
เอาจริงๆนะก็คือ ก่อนหน้านี้พี่พลชอบติดตามข่าวชาวบ้าน
ค่ะ
จนมาช่วงหนึ่งเราค่อนข้างจะรู้สึกว่า เราไม่ชอบตัวเอง
อืม
ในบางโมเมนต์ในเวลาที่มีใครทัวร์ลงใครอะไรเงี้ยเรามีความรู้สึกว่าอารมณ์เราไปด้วย
อืม
จนพี่กลับมาสังเกตตัวเองแล้วอ่ะแล้วพี่มีความรู้สึกว่า มันทำให้ไม่สบายตัวเอาจริงๆนะอย่าโกรธกันนะเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราพยายามไม่บริโภคข่าวชาวบ้าน
อืม
เช่นเรื่องแบบเอาจริงๆเรื่องพระเรื่องอะไรเงี้ยก็คือรู้แหละว่ามันมีอะไรที่แบบ ไม่ค่อยดีแต่ไม่ลง
อ่า
detail
อ่า
เพราะพอลง detail ปุ๊บพี่มีความรู้สึกว่าเราเริ่มเข้าไปเชียร์ละ
อินเหรอเออ
เออเราเริ่มเข้าไปเชียร์เราเริ่มเข้าไปบวกหนึ่งเราก็เริ่มเข้าไปกดไลค์อะไรอย่างเงี้ยแล้วเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันทำให้เรา เราดูยังไงก็ไม่รู้อะเออมันมันประมาณอย่างนั้นแหละนะครับพี่พลก็เลยพยายามห่างๆนะครับในวันที่มีข่าวเรื่องของเขมรเนี่ยเป็นวันที่ถ่ายรายการอาหารอยู่
อ่า อ่าค่ะ
พี่มารู้ข่าวแบบว่าสายมากอะจนแบบว่า
อ่า
เอ่อพอดีพี่เป็นแอดมินของเพจตัวเองอะแล้วคนก็บอกว่าหนูอยู่สุรินทร์หนูยังสบายดีปลอดภัยนะคะเราก็เอ๊ะ
อ่า อ่าอ่า สุรินทร์มีอะไร
สุ
ใช่เออเออ
สุรินทร์มีอะไรมาบอกฉันทำไมว่าแบบยังสบายดีอะไรเงี้ยจนแป๊บหนึ่งจนต้องบริโภคจริงๆจนต้องเข้าไปดูแล้วถึงเห็นว่าเหตุการณ์บ้านเหตุการณ์เมืองมันมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยซึ่งจริงนะแบบว่า โคตรเศร้าเลยอะ
อืม
เอาจริงๆเพราะแบบว่าคือคือคือแบบ มีเรื่องกับใครไม่มีคือคือเราก็ไม่ได้บอกว่าประเทศเขาด้อยกว่าเราหรืออะไรยังไงนะแต่ก็คือมันดูแล้วมัน
อืม
มันยังไงก็ไม่รู้อะเอาจริงๆมันมันมันดูแล้วมัน มันมันไม่สบายใจและยิ่งพอแบบว่ามันเกิดการ
อืม
เอ่อปะทะกัน
อ่า
แล้วมีการสูญเสียเอออย่างเงี้ยแล้วพี่ก็อยู่เฉยเพื่อนบอกว่าไปให้ไปอะไรนะบริจาคเลือดก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือเราก็ไอ้เพื่อนวัยเราไปบริจาคเลือดทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอลงไปในเนื้อข่าวแล้วโอ้
อืม อืมอืม อืมอืม
โอ้การสูญเสียมันเยอะจริงๆเพราะตอนนี้เขาก็มีแบบว่าจุดที่บริจาคเลือดหรืออะไรใช่ไหมครับที่ให้อาหารพี่ก็มีความรู้สึกว่า
อืม รับบริจาคเลือดใช่
คือประเทศมันมาถึง มันมาถึงจุดนี้ได้ไงอ่ะคือเรื่องของการคอร์รัปชัน
อืม
กลายเป็นเรื่องธรรมดา
อืม
เออกลายเป็นเรื่องออกมานิดนึงแล้วก็เขินๆกันเงี้ย
อืม
คือเพราะฉะนั้นเด็กรุ่นใหม่มันก็เลยแบบว่า ไม่รู้อะพี่ว่าความถูกผิดชั่วดีมัน มันมันมันคือเราเราเมื่อก่อนเวลาที่เราทำผิดเลยนิดนึงเราจะรู้สึกว่ามันเป็นตราอยู่ในใจของเราอะแต่ตอนนี้แบบว่าเอ้ยโดนจับได้เราก็เขินเขินนิดนึงหรืออะไรเงี้ย
อืม อืม
คือมันเราไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นไง
อืม
เพราะเราเรามีความรู้สึกว่า สงสารเด็กรุ่นใหม่อะที่เขามาอยู่ในในสภาวะแวดล้อมแบบนี้ซึ่งเขาไม่เคยเจออะไรที่ สงบสุขแบบเราเอ๊ะชีวิตของเขายังต้องเจอทั้งโควิดทั้งเจอทั้งเหตุการณ์ประหลาดประหลาดอยู่เฉยๆก็แผ่นดินไหวตึกถล่มอยู่เฉยๆก็
อืมอืม ชายแดนไม่สงบอ่า มีสงคราม
มีระเบิดมีสงคราม
อ่า
มีอะไรก็ไม่รู้แล้วก็คือว่าคนที่เป็นไอดอลอ่ะมันแทบจะไม่มีไง
อืม
คือเปิดทีวีมามีแต่คนขี้โกงอ่ะเอาจริงๆเพราะว่าเพราะเพราะก็อย่าโกรธกันนะมันก็จริงๆอ่ะมันมันมัน
อืม
ตอนนี้แบบว่าบ้านใครอะไรเงี้ยมีพี่น้องญาติเยอะเป็นนักการเมืองพี่ไม่แน่ใจว่าควรจะภูมิใจหรือเปล่า
อืม อืม
ใช่ไหมอันนี้อย่าโกรธกันนะก็คือว่าพี่เชื่อว่ามีคนดีแต่เอาภาพรวมก่อนละกันคือสังคมมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ว่ามีแต่ร้านกัญชาเต็มบ้านเต็มเมืองเงี้ย
อืม อืม อ่า
เออก็ก็พี่ว่าช่วงนี้นะยังไม่ต้องคิดอะไรอะแค่ดูแลตัวเองให้ดีก่อนก็พอทั้งทั้งในเรื่องของจิตใจทั้งในเรื่องของอะไร
พี่พี่พลอยากส่งกำลังใจให้ชายแดนไหม
ด้วย
ทหาร
คะ
ส่งรัวๆเลยครับไม่รู้ว่าจะช่วยอะไรได้ยังไงบ้างนะครับที่ใครบอกให้ติดแฮชแท็กอะไรมาเนี่ยเชื่อหมดก็แปะแปะแปะลงไป
อ่า ทั้งประชาชนทหารอืม ติดหมดอ่า
ติดหมดเลยนะครับแล้วก็ เอาจริงๆอยากให้สถานการณ์ดีขึ้น
อืม
นะครับแล้วก็คือเราก็มีความรู้สึกว่าเราไม่ไม่จำเป็นต้องไปเอาเขากลับหรืออะไรอะไรอย่างไงนะครับซึ่งเราก็ฟังข่าวเท่าที่ที่ เราควรต้องอยู่ในข่าวแล้วเรายังต้องให้ความสำคัญสนใจนะครับพี่ก็มีความรู้สึกว่าพี่เชื่อเชื่อมั่นในการแก้ไขกลยุทธ์กลวิธีที่ที่เอ่ออย่าเรียกว่าตอบโต้กลับเลยก็คือว่ารับ
อืม อืม
กับสถานการณ์ของทหารของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นด้านบนในน้ำฐานบกอะไรทุกอย่างเนี่ยก็อยู่ข้างทหารครับ
อืม